โอ้ยบันนี่มาสั่งไก่ลุงไว้แน่เลยเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่นะแต่นี่แล้วตัวการหายไปไหนเนี่ย
โอ้ยสั่งไว้ตั้ง4ตัวว่าแต่บันนี่จ่ายตังค์ลุงยังหรอ
ยังนะถ้าบันนี่ไม่จ่ายชายเกิลก็ต้องจ่ายอะ
โอ้ยบันนี่นี่จริงๆเลยตัวการนี่หายไปเลยอะชายก็ว่า
นั่นนะดิแต่ว่าลุงเฉยๆอะบันนี่ไม่จ่ายก็ชายเกิลจ่ายอะนะ
ลุง งั้นเดี๋ยวชายก็ขอรอบันนี่อยู่สักพักก่อนนะเผื่อบันนี่จะมา
ก็ได้นะแต่ว่าถ้าบันนี่ไม่มาชายเกิลจ่ายนะ
ก็ได้ลุงแล้วเดี๋ยวชายก็ค่อยไปตามเอาคืนที่บันนี่
เป็นจัดการกันเอาเองเลยลุงไม่เกี่ยว
โอเคค่ะลุง เจ้าบันนี่แต่เธอไปอยู่ไหนเนี่ยถ้ามานะชายก็จะจัดการให้เลย
โอ้ยชายเกิลทำไมโกรธอะไรอย่างนี้เนี่ยดีนะเราแอบอยู่ข้างนอกเดี๋ยวรอชายเกิลจ่ายตังค์ลุงเสร็จเราค่อยเข้าไปขโมยไก่กินนะคราวนี้เราไม่ได้ขโมยไก่ลุงแต่เราขโมยไก่ชายเกิลว้า
เหมือนได้ยินเสียงบันนี่เลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมเขาถึงได้ยินนี่เราแอบอยู่ข้างนอกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยได้ข่าวว่าแอบอยู่ข้างนอกด้วยเหรอ เฮ้ย
ฮ่าแต่ชายเกิลไม่น่าเห็นฉันหรอกคือฉันแอบอยู่ในพุ่มไม้
เฮ้ย มีใครเห็นบันนี่บ้างทุกคน
ชายเกิลไม่เห็นหรอกวาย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 
แต่ทุกคนเห็นฉันก็เห็นเหมือนกันนี่แน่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 บันนี
วาย ชายเกิลเธอเห็นได้ยังไงว่าฉันแอบอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย
่ ฉันเห็นเธอและฉันรู้แผนการทุกอย่างของเธอหมดเลย
เธอนี่หูดีนะพอเรื่องอย่างนี้นะพอเรื่องอื่นแล้วหูตึงตลอดเลย
บันนี่นี่ก็
ว่าแต่ใครสั่งไก่ร้านลุงเนาะ
ใครกันนะที่ชอบมาสั่งไก่ตลอด
ขังชายเกิลไว้หน้าบ้าน โอ้ยติดติดติดประตูหนีบชายเกิลประตูหนีบเท้าช่วยด้วยโอ้โหกว่าจะได้ออก
<laughs> สมน้ำหน้าบันนี่
ให้ตายแต่ลุงดูสิชายเกิลแกล้งผมมาเอ้ยชายเกิลแกล้งอะไรบันนี่อีกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยบันนี่มาสั่งไก่ให้ลุงเนี่ย
สั่งไก่แล้วไม่ยอมมาเอา ก็ไหนลุงบอกว่าบันนี่มาสั่งทิ้งไว้แล้วก็ไม่มาไง
ใช่บันนี่ไม่มา
เป็นความผิดของบันนี่นี่ไงนี่ไง
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยฉันขอโทษหูเธอเลือดออกเต็มเลยอ่ะ
ดูดิลุงหูเลือดออกเต็มเลยงำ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 
<laughs>
เพิ่มเลือด
แต่ฉันยังไม่ได้จ่ายตังค์ลุงนะเธอกินเธอต้องจ่ายนะเข้าใจไหมบันนี่
ลุงเอาเท่าไหร่บันนี่รวยมากบันนี่บอกเลย บันนี่เหรอเอาลูกค้ากันเองปกติลุงคิดคนอื่น100บันนี่120ละกันโอ้ยถูกมากเลยลุงงั้นจัดไป2ยำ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 
<laughs> ฉันก็ว่าล่ะทำไมลุงถึงชอบขายไก่ให้เธอน่ะบันนี่
โอ้ย เพราะมันอร่อยใช่ไหม
หูยได้กำไรเห็นเห็น
ลุงจะได้กำไรอะไรบันนี่นี่สิได้กำไรคนอื่นได้แค่100บันนี่120แน่ บันนี่ได้เยอะกว่า
<laughs> ลุงสิได้เยอะกว่าได้เยอะจากเธอเนี่ย
อ๋อเหรอ
<laughs>
ช่างมันเถอะกินไก่ดีกว่างำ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 โอ้ยขอบคุณลูกค้าที่แสนวิเศษของลุงมากเลยนะครับ
ว่าแต่เธอกิน4ตัวเนี่ยอิ่มหรือยังฮะ
ก็อิ่มแล้วนะชายเกิลฉันว่าเราไปเดินเล่นให้ท้องมันย่อยดีกว่า
โอเคเลย
ลุงขอบคุณมากนะลุง120ติดไว้ก่อนบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายนะลุง
บัดดี้กลับมาก่อน ติดลุงอีกแล้ว ไปขับรถเล่นดีกว่า
โอ้คนละคันเลยใช่ไหมเนี่ยบันนี่
โอ้รถมันแรงชายเกิลเธอตามมาให้ทันนะ
โอ้ยรถฉันมันอืดมากเลยอะบันนี่
โอ้ยชายเกิลเมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ยเธอเล่นตีลังกาเลยนะเนี่ย
<laughs> ว้าวโห่
นี่แน
ยรถฉันเจ๋งมากเลยอะขนาดเธอชนแล้วยังไม่คว่ำเลยอะ
นี่แน่
ว้า
รถบันนี่แรงว่ะชายเกิล
ว แรงมาก
เร็วแรงทะลุนรก้
โอ โห บันนี่
ชายเกิลเธอเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ยชายเกิล
ฉันขับกินฟุตบาทน่ะ
ลงมาเลย ขอโทษนะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ทราบว่าคุณมีใบขับขี่หรือเปล่าครับเนี่ย
เออ เออมีแต่ไม่ได้เอามาค่ะคุณตำรวจบันนี่
ปรับ500ครับเอาตังมา
เดี๋ยวไปจ่ายนะคะคุณตำรวจ
ได้ครับไปจ่ายที่คุณลุงนะครับที่ขายไก่
อ้าวคุณตำรวจบันนี่
รถนี้โดนยึดครับรถโดนยึดครับ
เอาไปแล้วเหรอ
โอ้ยเจ็บโอ้ยชายเกิลเมื่อกี้ฉันเห็นตัวอะไรไม่รู้ตัดหน้าฉันน่ะ
อะไรตัดหน้าเธออะ
ไม่รู้อ่ะชายเกิลเธอเห็นไหม
น้องหมาหรือเปล่า
เมื่อกี้เธอได้ดูหรือเปล่า
เมื่อกี้ฉันก็ไม่เห็นนะฉันเห็นเธอขับไปแต่ว่าฉันไม่เห็นตัวอะไรเลยอะ
จริงเปล่าตัวมันใส่ชุดสีน้ำเงินนะเมื่อกี้อย่างกับตุ๊กตาเลยอะ
ตุ๊กตาเหรอว่าแต่ตุ๊กตามันจะเดินได้ได้ไงบันนี่
นั่นน่ะดิ
โอ้ยตุ๊กตามันมาตัดรถเธอไม่ได้หรอกอุ้ย
เฮ้ยใช่ตัวนี้แหละชายเกิลที่มันตัดหน้ารถฉัน
เว้ยมันมาทิ่มหลังฉันเลยอะ
โอ้โหชายเกิลแล้วทำไมไม่มาช่วยกันนี่แน่โอ้โหมันขวางรถชายเกิลมันขวาง
เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาอะไรเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่วาย้
เฮ ยโหดจังเลยอะบันนี่
นี่มันตัวอะไรครับเนี่ย
มันยังเดินไปหาเธออยู่เลยอะ
โอ้ไม่นะอย่าทำร้ายบันนี่ไม่เอา
เว้ยบันนี่เธอจะโดนทะลวงไส้แล้ว
โอ้ยแล้วมันเฝ้าบันนี่เลยนะ กลัวกลัวกลัว
โอ้ยบันนี่เธอโดนผีเข้าเหรอ
กลัว กลัว โอ้เมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะมันเหมือนผีเลยอ่ะแต่มันเป็นตุ๊กตานะชายเกิล
หรือว่ามันจะเป็นตุ๊กตาผี
เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันเป็นตุ๊กตาหุ่นไม้ใช่ไหมชายเกิล
ใช่
ฉันคุ้นๆว่ามันเหมือนมันจะชื่อสแลปปี้นะ
เฮ้ยฉันว่าน่าจะใช่แน่เลยอะ
เขาบอกว่าตุ๊กตาผีสแลปปี้เนี่ยตัวไม้ที่ทำตุ๊กตามันทำมาจากโลงศพนะ
เย้ยยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยอะ
เฮ้ย
แล้วทำไมมันมีชีวิตล่ะบันนี่
แต่ว่าแต่มันมา นั่นนะสิชายเกิลพอรู้บ้างไหมเนี่ย
เฮ้ยบันนี่ฉันเหมือนจะนึกออกฉันเคยอ่านมา
ยังไง
เขาบอกว่าวิญญาณของคนที่ทำตุ๊กตาผีตัวเนี้ยเข้าไปสิงอยู่ในร่างตุ๊กตาผีไม้จากโลงศพตัวนี้ไง
เฮ้ยทำไมมันต้องมาฆ่าเราด้วยเนี่ยหรือมันต้องการตัวตายตัวแทน
ที่สำคัญเลยมันไม่ชอบให้เราเรียกว่าตุ๊กตาด้วยนะ
ก็ว่าทำไมพอบันนี่พูดว่าตุ๊กตาปุ๊บมันไล่เลยเฉาะชายเกิลก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยมันเฉาะชายเกิลแบบชายเกิลไม่รู้ตัวเลยอะ
แอบ
โอ้ยเธอแอบสมิธเชียวนะบันนี่
โอ้ยแล้วทำไงดีอ่ะบ้านก็ไม่กล้าเข้าที่มืดๆน่ากลัวไปหมดเลยชายเกิล
งั้นเราต้องไปอยู่ที่โล่งแจ้งบันนี่
ได้อยู่ตรงไหนเดีย
อยู่บนต้นไม้ไหมบันนี่
ได้ปีนขึ้นต้นไม้
<laughs> ฉันว่าบนต้นไม้มันต้องไม่เห็นแล้วแน่เลยอะ
ดีมากชายเกิลงั้นเราปีนต้นไม้กันดีกว่า
มันต้องเป็นแผนที่ดีมากๆแน่เลย <laughs> ฉันจะตามไปนะ
โอเคบันนี่ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยแล้วชายเกิลขึ้นมาเร็ว
ฮึบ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  ฮึบ ชายเกิลขึ้นมาแล้ว
โอเคคราวนี้เราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
ถ้ามันออกมาเราก็จะไม่โดนจัดการเพราะว่ามันมองไม่เห็นเราแล้ว
บันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ฮ่าทีนี้เราก็จะหลอกผีได้แล้วใช่ไหมไม่ใช่ผีหลอกเรา
นั่นนะดิเฮ้ยชายเกิล
เอ
เอ้ยมันยังนิ่งอยู่ชายเกิลอย่าพูดนะ
อ เธอก็อย่าพูดสิบันนี่
เฮ้ยมันนิ่งอยู่อะชายเกิล
แล้วบันนี่ฉันลงไปแล้วเหรอ
ว้ายมันเดินมันเดินมันเดินช่วยด้วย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 เฮ้ยมันนิ่งอยู่ชายเกิล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหนชายก็ลงมาด้วยสิ
เฮ้ยมันเป็นคำต้องห้ามจริงด้วยชายเกิลดูสิถ้าเราไม่พูดมันก็ไม่ขยับนะ
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้ยมีดเฉาะมากี่ศพแล้วเนี่ยเลือดไหลโอ้โห
โอ้ย
ติดมีดด้วยมีดนี่น่าจะเป็นมีดที่ว่าแม่ฉันไปทำกับข้าวนะสับหมูทีไรเนี่ยเลือดกระเด็นตลอดเลยเลือดหมูนะมันไปขโมยเลือดมาใช่ไหมเนี่ยชายเกิลอย่านะอย่าพูดเด็ดขาดนะอย่าพูดนะ
อย่าพูดคำต้องห้ามคำนั้นเด็ดขาดนะ
ใช่อย่าพูดว่าตุ๊กตาเด็ดขาดนะชายเกิล
ว้ายหูยบันนี่
นั่นไงฉันบอกแล้วว่าอย่าพูด
บันนี่เธอพูดนะ
วาย อาบันนี่พูดเหรอโอ้ยตายแล้วลืมตัว
หูย โดนฝังในต้นไม้เลยเนี่ย
กลายเป็นปุ๋ยต้นไม้ อย่างน้อยตายก็มีประโยชน์โอ้ยไม่รอดเลยชายเกิลไม่น่าพูดครับว่าโอ้ย
ตืดตืดตืดเลยอ่ะ
พูดไม่ได้ เอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยชายเกิล
เสียงคุ้นๆเหมือนลุงเลยอ่ะ
เอ้ยตัวอะไรเนี่ยเป็นหุ่นไม้ด้วยเฮ้ยชายเกิลเราต้องไปบอกลุงแล้วว่าอย่าพูดอย่างนั้น
ใช่ต้องบอกลุงว่าห้ามพูดคำนั้นออกมา
เอ้ย หุ่นไม้นี่มันดูเหมือนคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยบันนี่
โอ้ยลุงไปทำอะไรยืนอยู่ตรงหน้าเลยอะสลิปป่
ใช
ี้
คุณลุง
หุ่นนี้เหมือนจริงมากเลย ลุงเดี๋ยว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 ลุงหยุดก่อนว่าไงบันนี่ลุงเจอหุ่นด้วยแหละโอ้ยมันเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ย
ลุง
โอ้ยลุง
ลุงชายก็ว่าลุงอย่าเพิ่งพูดกับหุ่นไปมากกว่านี้เลย
ใช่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 ทำไมก็หุ่นมันดูดุกดิกดุกดิกใส่ถ่านตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยมันดูน่ารักดีนะเนี่ย
โอ้ยลุงมันน่ารักตรงไหนละเนี่ย
โอ้ ย นั่นนะสิลุงว่าแต่ลุงห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามอะไรอ่ะห้ามพูดตูดตูดตูดเลยนะห้ามพูดอะไรงงแล้วเนี่ยห้ามพูดอะไรบันเด
อย่าพูด มันมีสามพยางค์ห้ามพูดเด็ดขาด
สามพยางค์คืออะไรอ่ะ
ตูดตูดตูดไง
หุ่นยนต์หุ่นจักรกลใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
งั้นห้ามพูดอะไรอ่ะหุ่นไม้
ไม่ใช่
หุ่นขี้เลื่อย
ก็ไม่ใช่
ตุ๊กตา
ว้า
ว้ายโอ
ยโอ้ยโอ้ยแล้วเราจะมาใบ้คำหน้าหุ่นทำไมล่ะเนี่ย
้ ย นั่นนะดิลุงจะมาเล่นใบ้คำทำไมเนี่ยโอ้ยแล้วฉันจะไปรู้แล้วก็เธอบอกว่าอย่าพูดเด็ดขาดโอ้ย้ให้ตายเดี๋ยวเจอนี่เข้าไปสเลปปี้เฉือนหมดเลย
โอ ย โอ้ย
ทีเดียว3 คน ตายนะลุงโอ
เอ้
ย้เจอเจ้าสเลปปี้ไปเฉือนทีเดียวตายเลยดีนะที่บันนี่กับชายก็ฟื้นมาได้โอ้ยลุงท่าอะไรเนี่ย
ย
ดูดิ
ลุง
ตายแล้วยังจะลำอีกลุงอ่ะไอ้อะไรกันพวกเธอเนี่ยฉันขอนอนอีกแป๊บนึงละกันนะไม่ไหวแล้วงานหนักไปหน่อยโอ้โหเฉือนก็เฉือนไปช่างฉันเถอะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยลุงสงสารมากเลยว่าแต่เจ้าสเลปปี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไปเฉือนใครอีกไหมเนี่ย
นั่นนะสิชายเกิลระวังให้ดีนะฉันว่าเดี๋ยวมันโผล่มาผิดที่ผิดทางอีกอ่ะเอ๊ยังไม่เห็นนะอยู่ไหน
ว้ายนั่นไงมันมาแล้ว
เอ้ยนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วอย่างนี้เราต้องจัดการมันนะชายเกิล
ใช่ถ้ามีคนเผลอไปพูด
เจ้าหุ่นไม้ มานี่เลยมันมาแล้วชายเกิลโอ้โห
จัดการมันเลยบันนี่เธอใช้
ต้องจัดการนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปตามล่าคนอื่นอีกชายเกิลช่วยหน่อยสิ
ใช่ ฉันว่าเราต้องใช้ปืนอาบน้ำมนต์แล้วแหละเพราะมันเป็นตุ๊กตาผีสิง
ปืนอาบน้ำมนต์เลย ถูกต้อง
มันเว้ย
นี่แน่นี่แน่แน่แน่เจอเผากันอาบน้ำมนต์หน่อย
นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย
นี่ นี่โอ้โหมันเป็นผีจริงด้วยเห็นไหมพอมันตายนะในที่สุดมันก็ไม่มาแล้วเย่เจ้าหุ่นไม้ตุ๊กต้า
ใช่ เย ทีนี้เราก็พูดตุ๊กตาได้อย่างสบายใจ
เย่ ว้ายใจก็โดนอะไรเนี่ยว้ายมันอยู่นี่นี่เอ้ง
เอ ยไม่น่าเลย
ไปดีกว่า